Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเครื่องที่เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในคติไทยและคติฮินดูซึ่งเป็นตำนานเทพนพเคราะห์ทั้ง9และเป็นเทวดาประจำวันเกิดของผู้ที่ปกครองเรือนอีกด้วยนั่นก็คือพระเกตุนั่นเองครับพระเกตุนั้นเป็นเทวดานพเคราะห์องค์หนึ่งในคติไทยพระเกตุนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากพระศิวะได้นำเอาพญานาคทั้ง9ตนมาบดเป็นผงห่อด้วยผ้าสีทองและประพรมน้ำอมฤตทำให้เกิดชีวิตขึ้นใหม่แล้วจึงเสกให้เป็นพระเกตุซึ่งพระเกตุนั้นมีร่างกายสีทองเนื่องจากผ้าที่นำมาห่อตอนที่พระองค์นั้นกำลังกำเนิดเป็นสีทองพระเกตุนั้นจะประดับด้วยทองคำและแก้วโกเมนมีพญานาคเป็นพาหนะซึ่งหน้าที่ของพระเกตุที่พระศิวะมอบให้คือให้พระเกตุนั้นไปประจำอยู่ทิศเบื้องล่างบางตำนานก็เล่าว่าพระเกตุนั้นเกิดจากหางของพระราหูซึ่งพระราหูนั้นได้เข้าไปแอบกินน้ำอมฤตที่เทวดานั้นได้กวนไว้ดื่มซึ่งน้ำอมฤตนี้เองครับเป็นน้ำที่ทำได้ยากต้องใช้การกวนเป็นเวลานานแต่อิทธิฤทธิ์ของน้ำอมฤตคือผู้ที่ได้ดื่มกินจะไม่มีวันตายแต่เมื่อพระวิษณุรู้ความว่าพระราหูนั้นได้แอบไปดื่มน้ำอมฤตโดยไม่ได้รับอนุญาตจึงโกรธเป็นอย่างยิ่งและขว้างจักรตัดเอวของพระราหูเมื่อจักรถูกตัดทำให้พระราหูนั้นขาดในทันทีแต่ด้วยฤทธิ์ของน้ำอมฤตทำให้พระราหูนั้นไม่ตายและรีบหนีกลับไปยังวิมานเดิมโดยทิ้งส่วนล่างที่ขาดไว้ซึ่งส่วนล่างนั้นได้กลายเป็นพระเกศในเวลาต่อมาครับซึ่งในคติฮินดูพระเกศนั้นเป็นน้องชายของพระราหูที่ท้าววิปจิตติและนางสิงหิกาแต่ส่วนมากจะนิยมว่าพระเกศนั้นเป็นลำตัวของพระราหูที่จักรนั้นได้ตัดออกไปทำให้พระราหูนั้นมีแต่หัวส่วนพระเกศมีแต่ลำตัวไม่มีหัวนั่นเองครับซึ่งลักษณะของพระเกศในคติไทยเป็นเทพบุรุษมีกายสีทองมีสองกรทรงพระขรรค์เป็นอาวุธสวมมงกุฎสวมอาภรณ์สีทองทรงเครื่องประดับด้วยทองคำและแก้วโกเมนมีพญานาคเป็นพาหนะแต่ในคติฮินดูจะเป็นเทพอสูรมีกายสีส้มมีเศียรใหญ่ในตาสีแดงมีสี่กรทรงธงคทาดาบโล่สวมมงกุฎทองคำทรงนกอินทรีเป็นพาหนะผู้ที่บูชาพระเกศนั้นเชื่อว่ามักจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมีพลังลึกลับคอยช่วยเหลือทำให้ผู้ที่บูชานั้นรอดพ้นภัยได้อย่างอัศจรรย์แก้ปีชงและกันปีชงได้อย่างดี สามารถสร้างความมั่นคงในฐานะการเงิน สร้างสมบัติต่างๆ มีอยู่มีกินมีใช้ สิ่งใดที่ขาดก็จะถูกเติมเต็มได้อย่างไม่คาดฝัน และถ้าหากว่ามีความมั่นคงในชีวิตแล้ว ก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ผู้ที่บูชาพระเกตุนั้นจะต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลอย่างสม่ำเสมอ ไม่ขาดตกบกพร่องเช่นเดียวกันครับซึ่งพระเกตุรุ่นชีวิตแคล้วคลาดแก้ปีชงเสริมปีชงให้รวย มีขนาดเหมาะสำหรับการห้อยคอดีที่สุด มีเนื้อทองแดงและเนื้อชินตะกัว ซึ่งสองเนื้อนี้เป็นเนื้อที่การันตีจากเกจิอาจารย์แล้วว่าเป็นเนื้อที่ดีที่สุด มีความขลังและมีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดครับ เมื่อห้อยคอแล้วก็จะทำให้สวยงามมากที่สุดเช่นเดียวกันครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระเกตุท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ และท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ